แต่อยากได้ อี เอ็ม จี ใส่ไปเลย โดยที่แบบไม่ต้องไปโมอ่ะใช่ปะมันมันน้อยรุ่นนะที่มันจะใส่
อ่าใช่ใช่
อี เอ็ม จี อ่ะนะอ่า อาร์ จี หก พี เค เอ จี เนี่ย
อืม
เป็นรุ่นที่แบบตอบโจทย์ทุกสไตล์การเล่นเลยแหละนะ
ใช่ครับสำหรับผมนะแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าเกิดใครที่แบบมีความร็อกในหัวใจเนี่ยอาจจะค่อนข้างตอบโจทย์มาก
Music Arms.
สวัสดีครับ ผมโน่ Musicarms นะครับผม แล้ววันนี้เรากลับมาพบกับรายการแกะกล่องหน้ากล้องนะครับผมอ่าวันนี้ต้องบอกกันเลยว่าชาวล็อกนะครับมือกีตาร์ชาวล็อกเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเพราะว่าที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเป็น Ibanez นะครับตรงกล่องเนี่ยจะเขียนเลยว่าเป็น Ibanez Premium ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นรุ่นอะไรแล้วมันจะพรีเมียมขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมขอดูรุ่นนิดนึงนะครับผมอ่าโอเคครับผมตัวนี้จะเป็น Ibanez อาร์ จี หก พี เค เอ จี นะครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรข้างในอ่ะโอเคครับเปิดมาก็จะเจอกีตาร์ที่อยู่ในกระเป๋าเป็น gig bag อย่างดีเลยนะครับเป็นกระเป๋าที่แบบค่อนข้างหนาเลยนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าในกระเป๋าเนี่ยช่องในกระเป๋าเนี่ยมันให้อะไรมาไหมอ่าก็จะเป็นคู่มือนะครับของ Ibanez แล้วก็มีรุ่นบอกด้วยนะครับเป็นคู่มือของ Ibanez เขาแล้วก็ตรงด้านหน้าตรงช่องของกล่องนะครับก็จะมีเป็นอ่านี่เลยนี่เลย Floyd Rose แน่นอนอ่าเพราะว่ามีก้านคันโยกนะครับมีก้านคันโยกละหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นตัวอ่าเป็นตัวอะไหล่อะไหล่นะครับที่ที่เป็นตัวตัวใช้ตรงอยู่ตรงคันโยกนะครับเผื่อมันชำรุดอะไรตัวนี้เขาก็จะแถมมาด้วยนะครับอ่าอันนี้ดีเลยอันนี้ดีเลยอันนี้ดีเลยผมชอบเลยก็จะเป็นพวกอ่าอุปกรณ์นะครับประแจต่างๆของ Ibanez เลยคือมีทุกอย่างเลยนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ให้ดูกันชัดๆนะครับประมาณนี้มีทุกอย่างเลยมีมีแม้กระทั่งแบบไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวผมแกะให้ดูอ่าเนี่ยครับที่ที่ที่เป็นวัดวัดนะฮะเป็นเป็นเป็นวัดอ่าทัชชิ่งอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ดีเลยนะนี่เลยแถมมาให้ด้วยนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นกันชื้นนะครับอ่ะนะครับโอ้โหแว็บแรกเลยชอบชอบเลยสไตล์นี้นะฮะ body นี่น่าจะน่าจะมะฮอกกานีนะน่าจะมะฮอกกานีโอ้โหแต่คอกี่ชั้นวะเนี่ยไม้เยอะมากเลยเดี๋ยวค่อยไปดูในสเปคกันอีกทีเยอะมากนะครับแล้วก็ อี เอ็ม จี โอ้อันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าปกติจะเห็นเป็น DiMarzio นะแต่นี้ให้ อี เอ็ม จี เดาว่าน่าจะตัวหลังนี่อาจจะแปดหนึ่งนะเดี๋ยวเราเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับงานโดยรวมอะไหล่ทองแนวนี้น่าจะตอบโจทย์ชาวล็อกกันอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกับเจ้าตัวนี้กันเลยดูนะครับผม
Music Arms.
อ่าโอเคครับน้องก้าวเมื่อสักครู่นี้
ครับพี่
พี่เห็นเราได้ test ได้อะไรเรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูสเปคและจุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่เริ่มจาก body ก่อนแล้วกันน้องก้าวครับผม
อ่าได้ครับสำหรับ body ตัว Ibanez รุ่นนี้นะก็อ่าสีไม้เนี่ยก็คือจะเป็นมะฮอกกานีเป็นแอฟริกามะฮอกนะครับแต่มันจะมีความพิเศษนิดนึงตรงไม้หน้าต้องมองใกล้ๆนะเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะคนละสีกันนิดนึงเพราะว่าไม้หน้าเนี่ยมันจะแปะเป็นโคอะ
อืม
อ่าใช่ซึ่งมันมันก็เท่ากับว่ามันจะมี body เนี่ยมีไม้สองอย่างก็คือมีแอฟริกามะฮอกกะนี่ข้างหน้าเป็นโคอะครับ
ก็คือก็คือเป็นมอฮอคเนี่ยแต่ด้านหน้า top ด้วยโคอา
ใช่ใช่
โอ้ครับผม ก็เดี๋ยวดูที่คออะไรต่อเลยน้องก้าว
ได้ได้อ่ะสำหรับ
นะครับ
มาตรงคอก่อนละกันคอเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษมากเลยพี่โน่คือมันจะปกติคอทั่วไปถ้าเกิดเต็มที่ก็ประมาณสามชิ้นแต่เนี้ยมันต่อเป็นสิบเอ็ดชิ้นเลย
อืม โอ้โหสิบเอ็ดชิ้น
อ่า สิบเอ็ดชิ้น
คือสิบเอ็ดชิ้นนี่ก็คือแบบ แม่งโคตรแข็งแรงอ่ะแข็งแรงสุดๆอ่ะ
เป็นแน่นมากเป็นประมาณคมแฝกได้
แต่ว่าแต่มันสิบเอ็ดนี่มันเป็นลายๆนี่มันมีไม้อะไรบ้างเนี่ย
อ่าได้มาเริ่มมาเลยนะก็สีขาวๆเนี่ยก็จะเป็นอ่าเมเปิล
อ่ะ
อ่าแล้วก็จะตามมาด้วยวอลนัทเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนี่คือเด่นเลยทีเด่นเลยคือบูบิงก้า
ครับ
อ่า
อ๋อก็คือเป็นเมเปิลวอลนัทและบูบิงก้าแซม่ซ้อนกัน
ใช ใช่ซ้อนกันก็เป็นสิบเอ็ดชิ้นของไม้สามชนิดนี้ซอย
ครับผม
อ่ามันก็จะได้เรื่องความแข็งแรงแล้วก็เรื่องเสียงนี้มันก็จะมี sustain ที่ยาวขึ้นเพราะว่าไม้มันค่อนข้างมวลมันเยอะมันอัดกันครับพี่
อืม ครับ fingerboard fingerboard ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อ่า fingerboard ตัวนี้ก็เป็น rosewood ครับพี่
ครับ
อ่าแล้วก็อาจจะต่อเลยกันที่ fret เป็นจัมโบ้สำหรับรุ่นนี้เนาะแล้วก็ยี่สิบสี่
อืม จัมโบ้
fret inlay ก็เป็น dot ตามอันนี้เลยครับผม
ครับ
ตามมาตรฐานเลยนะ
part ลูกบิด part ลูกบิดสีทองด้วยลูกบิดเป็นของอะไรเห็นไม่ชัด
อ่า ลูกบิดอันนี้เป็นของโกโตะพี่โน่เป็นของโกโตะอันนี้คืออย่างดีเลยเป็นเซ็ตโกโตะแน่นอนคือแบบ
ก็คือให้โกโตะมาเลยว่างั้นเถอะแล้วก็เป็นสีทอง
ใช่ ใช่แต่อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้มันเป็นพรีเมียมเนาะมันจะเป็น Made in Indo
อ่า ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดเท่าที่เราดูเนี่ยสเปคเนี่ยเดี๋ยวเราลามถึงเนี้ยเราจะรู้ว่าโหมันเป็น Japan ได้อะ
แต่ดูงานดูสัมผัสดูอะไรมันมันเหมือน Japan เลยนะ
ใช่ใช่
แต่แบบอืมแต่มันแต่เข้าใจว่ามันเป็นแบบพรีเมียมเนาะเป็นพรีเมียมก็คืองานอินโดของไทยปะเนี่ย
ใช่ ใช่อ่ะก็
แต่แต่แต่ที่เห็นเห็นแบบสะดุดตาแบบชอบชอบเลยเนี่ยปิกอัพเนี่ยเห็น อี เอ็ม จี แล้วแต่แต่ยังไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรเนี่ยนี่ต้องให้น้องก้าวมาชี้ชี้แนะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูปิกอัพเลย
อ่า <laughs> มาได้เลยปิกอัพนะฮะตัวนี้จะเป็นอ่า hum ซิงซิงเนาะอ่าเราเริ่มตัว hum ก่อนตัว hum ก็เป็นอ่ารุ่น
ครับผม
แปดสิบเอ็ด นะครับผม EMG แปดสิบเอ็ด
อ่า
นั่นเอง
ยอดฮิตยอดฮิต
อินเลยตัวนี้นิยมเลย
อ่าใช่ใช่
อ่าส่วน single coil สองตัวตัวกลางกับตัว neck เนี่ยก็จะเป็นรุ่น เอส เอ
อือฮึ
ใช่ครับผมส่วนเรื่องเสียงเนี่ยเท่าที่ผมลองมานี่คืออ่าหลายๆคนอาจจะว่า อี เอ็ม จี มันแรงอะไรเงี้ยไอตัว
อ่าฮะ
แปดสิบเอ็ดอะมันแรงฮะแต่ตัวเอส
อ่าใช่ใช่แปดอ่า
เอ นี่คือมันจะให้เสียงค่อนข้างเสียงกลางเยอะคือมันไม่ได้ output เยอะขนาดนั้น
อ๋อครับ
ใช่ประมาณนั้นครับพี่ <laughs> เท่าที่ลองมา
ครับและเห็นเขาว่ากันว่า Ibanez ก็ต้องมาพร้อมกับคันโยกที่เป็น
ใช
Floyd Rose และรุ่นนี้
่
เหมือนจะเป็นรุ่นใหญ่ของของเขาด้วยใช่ไหมของเป็นเขาใส่รุ่นอะไรมานะ
ใช่ครับ ใช่อันนี้เป็น eight bit ครับผม
โอ้โห
ก็แบบอ่าพวก Steve Vai เนี่ยจะอยู่ในกีตาร์โมเดลพวกนั้นเลย
ก็ก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดเราเห็นกีตาร์ Steve Vai แล้วแล้วเขาใช้คันโยกรุ่นไหนอะไรกันก็คือรุ่นนี้แหละก็คือรุ่นนี้แหละที่ใส่อยู่ในระดับศิลปินเขาใช้กันน่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับพี่
เพราะนั้นความเสถียรหรือการโยกโอ้โหก็คงแบบ
นิ่งแน่นอน
โหสุดสุด
อ่าก็ถ้าเกิดปัจจุบันก็ Steve Vai ก็เป็นรุ่นเปียก็คือตัวนี้แหละ Ibanez เปียก็คือใช้ eight Tremolo eight bit อันเนี้ยใช
ก็ก็ตัวนี้เลยตัวตัวนี้เลย่โอ้โห
เป็นอันนี้เลยครับผม
ระบบ control นี่ก็คือไม่มีอะไรเป็น hum sing sing
ใช่ครับพี่
ก็หนึ่ง volume หนึ่งโทนเนาะ
ใช่อันนี้ปรับง่ายๆครับไม่มีอะไรซับซ้อน selector
selector ห้าทางปกติ
ใช่ห้าทางครับปกติเลย
อ่ะแล้วกีตาร์เนี่ยมาสเปคมาอย่างนี้แล้ว คิดว่าแนวทางเนี้ยมันเหมาะกับใคร
มันเป็นกีตาร์ที่ไปทางล็อกแหละ เพราะว่าจากดูการใส่อี
อ่าใช่ดูดู
เอ็มจี
ใช่รูปลักษณ์หน้าตาคือมันมัน่มันชาวล็อกแน่นอนอ่ะ
ใช มันชาวล็อกแน่ๆ แต่คราวเนี้ยด้วย range เสียงของมันอ่ะ มันให้เสียงกลางที่ค่อนข้างเยอะถ้าเกิดสำหรับ
อืม
แล้วก็ fret jumbo ด้วย คือใครที่ชอบสายโซโล่เนี่ย คือค่อนข้างจะเหมาะ คือถ้าเกิดสำหรับยุคที่แบบเป็นสาย Guitar Hero หรือ hair band เนี่ยกีตาร์ย่านกลางมันจะเยอะ
อ่าอ่าครับ อ่าใช่
ซึ่งซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะได้ตอบโจทย์มาก
ใช่เอาพอจริงๆนะเอาจริงๆพี่เห็นลุคมันเนี่ย
ใช่ครับผม
ก็นึกถึงยุคนั้นแหละ
ใช
นะสมัยก่อ่นยุคเนี้ยมันจะออกมาแนวแนวนี้เลยนะก็แบบ
ใช่ใช่
มองเห็นแล้วก็ส่วนตัวชอบนะสวยแล้วก็
อืม
จริงๆแล้วมันก็เหมาะกับ คนที่ชอบ Ibanez อ่ะชอบ Ibanez แต่แต่อยากได้
อืม
อี เอ็ม จี ใส่ไปเลยโดยที่แบบไม่ต้องไปโมอ่ะใช่ปะมันมันน้อยรุ่นนะที่มันจะใส่
อ่าใช่ใช่
อี เอ็ม จี อ่ะนะใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็น DiMarzio Ibanez จะเป็นพวกนี้
ใช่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 
อันนี้มันยัด อี เอ็ม จี มาเลยเผื่อเพื่อนๆบางคนเป็นสาวก
ใช่ใช่
อี เอ็ม จี เงี้ยก็
อ่ะฮะ
ตัวนี้เลยจบไม่ต้องไปเจาะอะไรเพิ่ม
ตอบโจทย์เลยอ่ะตอบโจทย์เลย
ใช่
จัดได้ว่า Ibanez รุ่น อาร์ จี หก อ่า อาร์ จี หก พี เค เอ จี เนี่ย
อืม
เป็นรุ่นที่แบบ ตอบโจทย์ทุกสไตล์การเล่นเลยแหละนะ
ใช่ครับสำหรับผมนะ แต่ส่วนตัวผมว่าถ้าเกิดใครที่แบบมีความล็อกในหัวใจเนี่ย อาจจะค่อนข้างตอบโจทย์มาก
โอ้ต้องอาจจะต้องมีไว้จับจองเลยนะครับ
ใช่ โกโตอีก เอก tremolo อีก โอ้โห สุดๆ คันโยก
อ่ะก็จัดเต็มกันไปนะครับกับเจ้า
<laughs> ใช่
Ibanez อาร์ จี หก พี เค เอ จี ตัวนี้นะครับก็ หาซื้อได้ทุกสาขาหน้าสาขาได้หมดรวมทั้งออนไลน์
อ่า ใช่
ออนไลน์สั่งซื้อมีจัดส่งจัดส่งอะไรได้เลยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
ซ้าย
Music Arms สำหรับวันนี้ผมโน่และน้องก้าวต้องลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับวันนี้นะครับก็สวัสดีคร
ครับ ครัับ
บ
Music Arms.